สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Crypto News นะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ โอ้โห วันนี้ตลาดคริปโตนี่ต้องบอกว่าผันผวนหนักมากจริง ๆ มีหลายเรื่องเลยที่เราต้องคุยกันตั้งแต่ดีลเอ่อประวัติศาสตร์ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับสีจิ้นผิง แล้วก็สัญญาณแปลก ๆ จาก Fed ความเคลื่อนไหว อี ที เอฟ ทั้ง Bitcoin ETH SOL นี่ก็ร้อนแรง แล้วก็ยังมีเรื่องวาฬอีกเกิดการล้างพอร์ตใหญ่เลย มันโยงกันหมดเลยนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะ ภาพรวมมันดูเอ่อขัดแย้งกันหลายจุดนะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริง ๆ มันมีสัญญาณบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะดูกัน
ได้เลยครับ เริ่มที่ข่าวใหญ่สุดก่อนเลย การเจอกันของทรัมป์กับสีจิ้นผิงที่เกาหลีใต้ ผลหลักๆก็คือสหรัฐลดภาษีจีนลงเยอะเหมือนกันนะ จาก ห้าสิบเจ็ด เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ส่วนจีนก็ลดภาษีเฟนทานิลเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กลับมาซื้อสินค้าเกษตรสหรัฐเยอะมาก แถมยังชะลอแบนแร่หายากไปอีกปี แล้วก็เหมือนจะร่วมมือเรื่องยาเสพติดยูเครนด้วย
ค่ะ
ประธานาธิบดีทรัมป์นี่ให้คะแนนดีลนี้ สิบสอง เต็ม สิบ เลยนะ
ค่ะ ประเด็นสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขภาษีอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า เออ ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศใหญ่เนี่ยมันลดลงนะ ซึ่งมันก็ส่งผลบวกต่อความเชื่อมั่นเอ่อเศรษฐกิจโลกโดยรวม เราเห็นเลยว่ากลุ่มเกษตร โลจิสติก อี วี Semiconductor ได้ประโยชน์ อันเนี้ยอาจจะหนุนให้บรรยากาศแบบ risk on กลับมาได้ในระยะกลางนะคะ แสดงว่าเขาก็ยังไม่อยากให้มันแย่ไปกว่านี้
อืม ลดความตึงเครียดลงหน่อย แต่ว่านะ ในขณะที่โลกดูเหมือนจะดีขึ้น เฟดกลับมาสร้างความไม่แน่นอนซะงั้น
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือ Fed ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ก็จริงตามที่ตลาดคาดไว้นั่นแหละ แต่ประธาน Fed เขาเอ่อไม่ได้ยืนยันว่าจะลดต่อเดือนธันวาคมหรือเปล่า มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า policy uncertainty หรือความไม่แน่นอนเชิงนโยบายขึ้นมา
อ๋อ ผลก็คือตลาดเออตอบรับลบเลย ดอลลาร์แข็ง bond yield ขึ้น คริปโตก็ร่วง แสดงว่าตลาดไม่ได้กลัวเรื่องลดครั้งนี้ แต่กลัวอนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเป็นไงต่อใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ความไม่แน่นอนนี่แหละค่ะตัวปัญหาเลย จนโนมูระนี่ถึงกับเอ่อยกเลิกคาดการณ์ลดดอกเบี้ยธันวาไปเลย
โห งั้นก็กระทบตลาดคริปโตเต็ม ๆ เลยสิครับ เห็นว่ามีการล้างพอร์ตใหญ่มาก ตัวเลขล่าสุดนี่ ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชั่วโมงท้ายๆ นี่โดนไป สองร้อยยี่สิบสาม ล้านเลย
หนักมากค่ะ
หนักจริง มาดูบิตคอยน์กันก่อน บี ที ซี นี่ลงแรงเลยนะ ไปแถวแถวแสนสิบหลุดแสนสามลงมา มีคนมองว่าถ้าหลุดแสนแปดแสนเก้าอาจจะไปถึง แปดหมื่นแปดพันได้เลย แต่มีข้อมูล on-chain ที่น่าสนใจเลยครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลบนบล็อกเชนหรือ on-chain เนี่ยมันโชว์ว่ามีบิตคอยน์จำนวนมากนะคะหมื่นกว่า บี ที ซี เลย หมื่นห้าร้อยสี่สิบแปด บี ที ซี ถูกย้ายออกจาก Exchange โดยเฉพาะจาก Coinbase Pro ปกติแล้วการย้ายออกเนี่ยเอ่อมักจะตีความว่าเป็นการเก็บยาวไม่ใช่เตรียมขาย ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าวาฬหรือนักลงทุนรายใหญ่กำลังเก็บของอยู่ก็ได้ค่ะ ต้องจับตาดูแนวรับแถวแสนแปดแสนเก้ากับแนวต้านแสนสองแสนสามดีๆ ค่ะ
อือหือ แล้ว Ethereum ล่ะครับ E T H ก็ดูแย่เหมือนกัน หลุด สี่พัน เหรียญ E T F ก็ไหลออก
ใช่ค่ะ E T H ก็โดนกดดันเหมือนกัน ราคาหลุด สี่พัน ดอลลาร์ แถม E T F ก็มีเงินไหลออก ดูเผินๆ เหมือนจะไม่ดีเลย
แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งคือมีการถอน E T H เยอะมากเหมือนกัน เจ็ดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ออกจาก Exchange ใน สอง วันที่ผ่านมา โห เยอะมาก สัญญาณมันขัดกันแบบนี้ ตีความยังไงดีครับเนี่ย วาฬเก็บของเงียบๆเหรอ
เป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณว่า เออหาใหญ่บางส่วนเขาก็ใช้จังหวะนี้แหละ ตลาดย่อๆเนี่ยเขาสะสม ต้องจับตาดูแนว สามพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ถ้ายังยืนแถวนี้ได้ก็อาจจะมีลุ้นฟื้นตัวค่ะ
ครับผม มาที่ Solana บ้าง SOL นี่ข่าวเยอะจริง ๆ วันนี้ ทั้งเรื่อง E T F คืบหน้า Fidelity ก็แก้เอกสาร Bitwise SOL Staking E T F หรือ B S O L นี่ก็ฮอตมาก
อืม ใช่ใช่
Volume วันที่ สอง ตั้ง เจ็ดสิบสอง ล้าน สูงสุดในกองทุนใหม่ปีนี้เลย ยังมี Grayscale G S O L Rex Osprey อีก
ค่ะ
แถมบริษัทจดทะเบียนก็ซื้อ SOL เพิ่ม มีการมิ้น U S D C บน Solana อีก สองร้อยห้าสิบ ล้าน
ที่น่าสนใจกว่าตัวข่าวเดียวๆนะคะ คือมันสะท้อนภาพใหญ่ว่าสถาบันการเงินเขากำลังเอิ่มเข้ามาวางโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็สนใจ SOL อย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่เก็งกำไรสั้นๆ ถึงแม้จะมีวาฬบางส่วนขายทำกำไรออกมาบ้าง แต่ภาพรวมระยะกลางเนี่ยโครงสร้างมันยังดูดี จาก narrative การยอมรับตรงนี้ค่ะ
อืม ไม่ใช่แค่คริปโตเนาะ พวกสถาบันใหญ่ๆ บริษัทเทคก็ขยับตัวเยอะ อย่าง OpenAI มีข่าวลือว่าจะ I P O ปี สองพันยี่สิบเจ็ด มูลค่าอาจจะล้านล้านดอลลาร์
โห
Consensus เจ้าของ MetaMask ก็จ้าง J P M Goldman Sachs เตรียม I P O ล่าสุด Mastercard ก็มีข่าวว่าอาจจะซื้อ Zero Hash แพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัล หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ
มันเห็นเทรนด์ชัดเลยนะว่า TradFi กำลังเข้ามาในโลกคริปโต Stablecoin A I Finance มากขึ้น
หลายอย่างค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องหนีตลาดเสมอไป อาจจะแค่ทำกำไรปรับพอร์ตลด leverage รอดูเฟดให้ชัดๆก่อนก็ได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ ในภาวะแบบนี้ สินทรัพย์ที่ดูดีขึ้นมาสวนทางก็คือทองคำพุ่งไป หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์แตะ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ สอดคล้องกับรายงาน World Gold Council เลยว่า คิวสาม ความต้องการทองคำสูงสุดเป็นประวัติการณ์
อือหือ
นี่คือสัญญาณ hedging หรือป้องกันความเสี่ยงชัดๆ เลยสินะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ นักลงทุนก็ต้องหาที่ปลอดภัยเวลาความไม่แน่นอนมันสูงขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะคะ ช่วงบ่ายๆ เราก็เริ่มเห็นตลาดคริปโตมันดีดกลับขึ้นมาบ้างนะ ทั้ง B T C E T H SOL สรุปก็คือตลาดมันอยู่ในช่วงปรับฐาน ความไม่แน่นอนสูงจริงๆแหละค่ะ แต่สัญญาณบวกคือสถาบันยังสนใจ เงินทุนยังไหลเข้า ทั้ง เอ ไอ Stablecoin อี ที เอฟ ไอ พี โอ พวกนี้ ความผันผวนก็เหมือนเป็นบททดสอบสำหรับกลยุทธ์สั้นๆ อาจจะมอง บี ที ซี แบบ ดี ซี เอ ทยอยซื้อไปเรื่อยๆ อี ที เอช ก็มีสัญญาณสะสมน่าสนใจ SOL นี่ Narrative แข็งแกร่ง ย่อลงมาอาจจะเป็นจังหวะหรือเปล่า ส่วน altcoins อื่นๆ ต้องดูพื้นฐานดีๆ แล้วก็ทองคำก็ยังเหมาะไว้ hedge ในพอร์ตค่ะ
น่าคิดมากครับว่าในภาวะผันผวนแบบนี้ การมองยาวๆ ดูพื้นฐานอาจจะสำคัญกว่าการตกใจตามข่าวรายวันหรือเปล่า ก็ฝากไว้ให้คิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญในโลกคริปโตกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ